กองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่สามนะคะมีการจัดอบรมกำลังพลค่ะในเรื่องของการตรวจสอบปริมาณข้าวรวมถึงการเก็บตัวอย่างข้าวด้วยค่ะ ที่สโมสรบันเทิงทัพค่ายสมเด็จพระนเรศวรมหาราชจังหวัดพิษณุโลกนะคะเจ้าหน้าที่ทหารจากกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยกองทัพภาคที่สามจำนวน สี่ร้อย นายจาก สิบสี่ จังหวัดภาคเหนือที่มีโกดังในการเก็บข้าวสารได้เข้าประชุมเชิงปฏิบัติการค่ะในการตรวจสอบปริมาณข้าวและเก็บตัวอย่างข้าวเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานของคณะทำงานตรวจสอบปริมาณข้าวและคุณภาพข้าวค่ะ
ทางด้านของนายพัฒนาไวยงะวรรณะจากสำนักคณะกรรมการตรวจข้าวสภาหอการค้าไทยก็ได้ให้ความรู้แก่เจ้าหน้าที่ทหารได้มีการตรวจสอบเป็นลำดับแรกนะครับคือการตรวจสอบสภาพความถูกต้องของเอกสารว่ามีจำนวนข้าวใครเป็นผู้รับรองหรือว่าการล็อกลูกกุญแจจะต้องมีการตรงกับตามที่ระบุไว้จากนั้นมีการนับกองข้าวที่ตั้งเรียงจากความกว้างคูณความยาวคูณสูงจากการจัดเรียงของกระสอบข้าวเป็นระเบียบหรือไม่หากมีการล้มยุบหรือว่ามีช่องโหว่ก็จะเป็นสิ่งบอกเหตุว่ากระสอบข้าวไม่ครบตามจำนวนและการฉ่ำข้าวหรือว่าการแทงข้าวเพื่อการตรวจสอบจะทำการจะต้องเริ่มแทงนะครับจากกระสอบที่อยู่ด้านบนลงไปด้านล่างทั้งนี้ในช่วงบ่ายจะมีการสาธิตกระบวนการจริงในการตรวจสอบปริมาณข้าวแล้วก็เก็บตัวอย่างข้าวให้กับเจ้าหน้าที่ทหารด้วยครับ